สวัสดีครับนักศึกษากศนทุกคน วันนี้พบกับผมคุณครูสุทัศน์อาจผักปัง วันนี้เราจะเรียนรู้ด้วยกันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การเสียดินแดนไทย 14 ครั้ง เด็กรุ่นใหม่ควรศึกษาไว้เป็นบทเรียน แผ่นดินไทยรักษาไว้ให้ลูกหลาน ทิศเหนือจรดทิศใต้ ทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก อาณาจักรของเราล้วนแต่มีชายฝั่งทะเลอันงดงามล้อมรอบแทบทั้งสิ้น แต่ทำไมจึงถูกกัดกร่อนเหลือแต่เพียงเท่าที่เห็นนี้ วันนี้ครูจะมาเล่าให้เราฟัง ขอเพียงให้พวกเราได้ปลูกจิตสำนึกของความเป็นไทยขึ้นมา เพื่อชนรุ่นก่อนจะได้นอนตายตาหลับ สมกับที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้พวกเรามีที่ซุกหัวนอนกัน ประวัติศาสตร์การเสียดินแดนของประเทศไทย ครั้งที่ 1 เสียเกาะหมากให้กับประเทศอังกฤษเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2329 พื้นที่ 375 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 เกิดจากพญาไทยบุรีให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมากจากกองทัพของกรมพระราชวังบวร สถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ในที่สุดอังกฤษก็ยึดเอาไป ครั้งที่ 2 เสียมะริดทวายตะนาวศรีให้กับพม่าเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2336 พื้นที่ 55,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 1 แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจาเจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่ารัชกาลที่ 1 ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทยที่เข้ายึดครอง จึงยึดครองจึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่ 3 เสียบันทายมาศให้กับฝรั่งเศสเมื่อพุทธศักราช 2353 ในสมัยรัชกาลที่ 2 ครั้งที่ 4 เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่าเมื่อพุทธศักราช 2368 พื้นที่ 62,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 3 แต่เดิมเราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่ 1 โดยพระเจ้ากาวิระยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทยได้ 20 ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุเวียงจันทร์และเกิดกบฏทางหัวเมืองใต้ ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุงก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ 5 เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษเมื่อพุทธศักราช 2369 ในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึง1 ปี ครั้งที่ 6 เสีย 12 ปันนาให้กับจีน เมื่อในวันที่ 1 พฤษภาคม 2393 พื้นที่ 90,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้งเป็นเมืองหลวงของไทยสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้ามหาอุปราชหนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูนไปตีเมืองเชียงตุง ต้องตีเมืองเชียงตุงให้ได้ก่อน แต่ไม่สำเร็จเพราะไม่พร้อมเพรียงกันมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ให้กรมหลวงละวสาธิราชสนิท ยกทัพไปตีเมืองเชียงตุงเป็นครั้งที่สองแต่ไม่สำเร็จจึงต้องเสียให้จีนไป ครั้งที่ 7 เสียเขมรและเกาะหกเกาะให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2410 พื้นที่ 124,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 4 ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส จากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดนเขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ขณะนั้นพระปิ่นเกล้าแม่ทัพเรือสวรรคต ไทยจึงอ่อนแอ ฝรั่งเศสจึงฉวยโอกาสบังคับทำสัญญารับรองความอารักขาจากฝรั่งเศสต่อเขมร ในช่วงนี้เอง อังกฤษกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากันเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2438 โดยตกลงกันให้ไทยเป็นรัฐกันชนประกอบกับการดำเนินนโยบายของรัชกาลที่ 5 ที่ไปประพาสยุโรปถึง2 ครั้งทำให้อังกฤษ เยอรมัน รัสเซียเห็นใจไทย ฝรั่งเศสจึงยึดดินแดนไป ครั้งที่ 8 เสีย 12 จุไทยให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2431 พื้นที่ 87,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 พวกฮ่อก่อกบฏทางฝ่ายไทยจัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศสส่งทหารเข้าเมืองไลโดยอ้างว่ามาช่วยไทยปราบฮ่อ ปราบได้แล้วก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งฝ่ายไทยก็ไม่จัดกำลังไว้ยึดครอง จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศสได้ทำสัญญากับเมืองแถง ยอมให้ฝรั่งเศสรักษาเมืองไลและเมืองเชียงค้อ ครั้งที่ 10 เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2436 พื้นที่ 143,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญา ไทยกับฝรั่งเศสเท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศสเรียกเงินจากไทย 1 ล้านบาท เป็นค่าเสียหายที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่าไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีก 3 ล้านบาทและยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหารมายึดจันทบุรีและตราดไว้ถึง 15 ปี นับว่าเป็นความเจ็บปวดที่สุดของไทยถึงขนาดที่เจ้านายฝ่ายในต้องขายเครื่องตะกายมาถวายร.5 เป็นค่าปรับ รัชกาลที่ 5 ต้องนำถุงแดงเงินพระคลังข้างที่ออกมาใช้ ครั้งที่ 11 เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2446 พื้นที่ 25,500 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้ไทย แต่ฝรั่งเศสถอนไปแต่จันทบุรีแล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีก 5 ปี และเมื่อฝรั่งเศสได้หลวงพระบางแล้วยังลุกล้ำผ่านไปในนาดีด่านซ้าย จังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึกที่พระเจดีย์ศรีสองลักษณ์ไปด้วย ครั้งที่ 12 เสียมณฑลบูรพาให้กับฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2449 พื้นที่ 51,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อแลกกับตราดเกาะกงด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทยที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีนยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมากเพื่อสิทธิการค้าขายฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 2450 กับด่านซ้าย คงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้ไทย ครั้งที่ 13 เสียรัฐกลันตัน ตรังกานู ไทยบุรี ปะลิต ให้กับอังกฤษเมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2451 พื้นที่ 80,000 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 5 ไทยทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้ซึ่งมาอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ 14 เสียเขาพระวิหารให้กับเขมรเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2505 พื้นที่ 2 ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ 9 ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงต่อศาลโลกด้วยเสียง 9-3 เห็นไหมครับ เราสูญเสียดินแดนไปมากมายขนาดไหน หากรวมพื้นที่ที่สูญเสียไป จะมากกว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่เสียอีก หากบรรพชนผู้อุทิศตน สละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อเข้าแลกไว้ซึ่งแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไว้ซุกหัวนอน ได้ทราบเรื่องราวอันโง่เขลาของคนยุคปัจจุบัน ท่านคงจะนอนตายอย่างไม่เป็นสุข ลุกขึ้นเถอะครับ ตื่นสักทีเถอะครับ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาช่วยกันทะนุบำรุงประเทศชาติให้กลับมามั่นคง สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็หวังว่าพวกเราเป็นคนรุ่นใหม่ คงจะไม่มีใครอยากเห็นการสูญเสียครั้งที่ 15 มันคงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ คือการเปลี่ยนแปลงผืนไตรรงค์ออกจากแผ่นดินของเรา ก็วันนี้นะครับ ก็หวังว่านักศึกษาคงจะเข้าใจการสูญเสียดินแดนของไทยทั้ง 14 ครั้งของประเทศไทยของเรานะครับผม ก็คงสวัสดีไว้แค่นี้ ขอบคุณมากครับผม